ข่าวดีรับปีใหม่ ธอส.มอบของขวัญให้ลูกค้า สูงสุด 1,000 บาท ใครได้บ้างไปเช็คกันเลย สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ทางช่องมีข่าวสารดีๆ มาแจ้งให้กับท่านผู้ฟังเช่นเคยค่ะ ข่าวดีวันนี้นะคะ เป็นข่าวดีของลูกค้าธอส.ค่ะ ใครที่เป็นลูกค้าของธอส.ฟังกันเลยนะคะธอส.มอบของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้าค่ะ ที่มีวินัยในการผ่อนชำระหนี้สินเชื่อบ้านสม่ำเสมอนะคะ ย้อนหลัง 48 เดือน นับถึงงวดเดือนพฤศจิกายน 2564 ค่ะ ท่านจะได้รับเงินของขวัญปีใหม่จากธอส. 500 ถึง 1,000 บาทค่ะ เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมา นายฉัตรชัย ศิริไล กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.ได้เผยว่าเพื่อเป็นการส่งเสริมการมีวินัยทางการเงินในการผ่อนชำระเงินงวดสินเชื่อบ้าน และส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าธอส.ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ทางธนาคารธอส.ในฐานะสถาบันการเงินของรัฐที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้าน และจะทำโครงการของขวัญปีใหม่ 2565 สำหรับลูกค้าสินเชื่อบ้านของธอส.ที่มีวินัยในการผ่อนชำระย้อนหลังรวม 48 เดือน นับถึงงวดเดือนพฤศจิกายน 2564 ค่ะ โดยมีการชำระเงินงวดอย่างสม่ำเสมอ และไม่น้อยกว่าเงินงวดที่ธนาคารกำหนดทุกเดือน ซึ่งแบ่งของขวัญออกเป็น 2 กลุ่มดังนี้นะคะ กลุ่มที่ 1 ได้รับเงินจำนวน 1,000 บาทสำหรับลูกค้าที่มีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ 1. วงเงินกู้ทุกบัญชีภายใต้หลักประกันเดียวกันไม่เกิน 2 ล้านบาท 2. มีสถานะบัญชีปกติไม่เคยปรับโครงสร้างหนี้ 3. กรณีลูกค้ารายย่อยต้องชำระเงินงวดผ่านแอปพลิเคชัน GHB All ในงวดชำระเดือนพฤศจิกายนถึงงวดชำระเดือนธันวาคม 2564 และกรณีลูกค้าสวัสดิการให้หักเงินเดือนเพื่อผ่อนชำระผ่านหน่วยงานตามปกติ 4. ลูกค้ามีแอปพลิเคชัน GHB All หรือสมัครใช้งานใหม่ที่ไม่มีบัญชีออมทรัพย์ ต้องเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ภายในเดือนพฤศจิกายน 2564 สำหรับรับโอนเงินของขวัญปีใหม่จากธนาคาร กลุ่มที่2นะคะ ท่านจะได้รับเงินจำนวน 500 บาทสำหรับลูกค้าที่มีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ 1. ต้องไม่ใช่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในกลุ่มที่ 1 นะคะ 2. มีสถานะบัญชีปกติไม่เคยปรับโครงสร้างหนี้ 3. กรณีลูกค้ารายย่อยต้องชำระเงินงวดผ่านแอปพลิเคชัน GHB All ในงวดชำระเดือนธันวาคม 2564 หรืองวดชำระเดือนมกราคม 2565 และกรณีลูกค้าสวัสดิการให้หักเงินเดือน หรือผ่อนชำระผ่านหน่วยงานตามปกติ 4. ลูกค้าที่ไม่เคยมีแอปพลิเคชัน GHB All ให้สมัครใช้งาน GHB All และเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ภายในเดือนธันวาคม 2564 หรือเดือนมกราคม 2565 สำหรับการโอนเงินของขวัญปีใหม่จากธนาคารค่ะ ทั้งนี้นะคะลูกค้าที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของโครงการที่ธนาคารกำหนด ก็จะได้รับเงินโอนของขวัญปีใหม่เข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของธอส.ที่ลูกค้าผูกบัญชีไว้กับแอปพลิเคชัน GHB All ค่ะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถนำเงินไปใช้จ่ายในด้านที่จำเป็น และสนับสนุนให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในช่วงปลายปี 2564 และต้นปี 2565 ท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GHB All ได้ทั้งระบบ iOS Android และ Huawei และนำบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมสมุดบัญชีเงินฝาก หรือเลขที่บัญชีเงินกู้มาสมัครได้ที่ธอส.ทั่วประเทศค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ call center โทร 026459000 หรือ www.ghbbank.co.th.